เพื่อนๆลองจินตนาการว่า ถ้าเพื่อนๆเป็นเด็กคนหนึ่งนะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะม.ต้นม.ปลายแล้วได้รับหน้าที่นะให้ต้องเลี้ยงเด็กนะซึ่งเด็กแบบเด็กมากๆเลยอะแบบเด็กอนุบาลนะ แล้วทีนี้เด็กอนุบาลมันก็จะมีความแบบไร้เดียงสานึกออกไหมมีความไร้เดียงสามีความน่ารักน่ารักแต่บางครั้งเด็กอ่ะก็จะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง แล้วเด็กคนนั้นอ่ะเขาอยากกินกุ๊งกิ๊งนะ <laughs> อะไรคือกุ๊งกิ๊ง เพื่อนๆจะเอาอะไรให้เด็กคนนั้นกินนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่เข้มจะมาเล่าเรื่อง <laughs> วีรกรรมตัวเองสมัยเด็กซึ่งจริงๆพี่เข้มจำไม่ได้แล้ววีรกรรมนี้ของตัวเองครับแต่ว่า สาเหตุที่เอามาเล่าเนี่ยก็เพราะว่า มันมีมูล นะครับมันมีมูล คือเรื่องมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนที่พี่เข้มไป รวมญาตินะครับวันสงกรานต์วันสงกรานต์ไปรวมญาติคือญาติพี่เข้มเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันนะครับทุกๆวันสงกรานต์นะแล้วก็ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไป pool party ไม่ใช่ pool party เขาเรียกอะไร pool villa pool party ไม่ใช่นะคนแก่อะไรก็ไปนะไป pool party ไม่ได้นะคนแก่ pool party ไม่ได้ ไป pool villa นะครับก็คือไปพักผ่อนนะครับบางทีผู้ใหญ่เขาก็ไปคุยกัน บางคนก็ไปเล่นน้ำทะเลอย่างเงี้ยนะครับญาติก็มารวมตัวกันญาติบางคนก็มาจากกรุงเทพ ญาติบางคนก็มาจากต่างจังหวัดอย่างพี่เข้มเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เข้ากรุงเทพ ทีนี้ มันมีญาติอยู่คนหนึ่งก็คือเฮียอ้ำนะเขาก็มาจากกรุงเทพสมัยเด็กๆพี่เข้มเคยไปอยู่กรุงเทพเนี่ยตอนเรียนอนุบาล นะตอนเรียนอนุบาลก็คือเด็กมากๆอ่ะ เด็กขนาดไหน ขนาดเด็กอนุบาลเพราะตอนเด็กๆพ่อแม่พี่เข้มน่าจะมีปัญหากัน นะครับคือโตมาก็มีปัญหากัน <laughs> แยกทางกันแล้วนะ แต่เขาก็มีปัญหากันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้ว พี่เข้มกำลังสงสัยตัวเองว่าแบบกินยากขนาดไหนนะครับ ญาติพี่เข้มที่เขาเคยดูแลพี่เข้มตอนเด็กๆอ่ะ อยู่ข้างบ้านนะครับข้างบ้านอาม่า นะโอ้อันนี้คือเรื่องเล่าแบบหลานม่าเลยนะ พอพี่เข้มไปอยู่บ้านอาม่ามาตอนเป็นเด็กนี่คือพี่เข้มเป็นหลานม่านะเนี่ย ทีนี้ญาติพี่เข้มเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆอ่ะ เนี่ยเอาใจยากโคตรๆมันบอกมันอยากกินกุ๊งกิ๊ง ไอ้เราก็หาไปเถอะว่ามันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวพี่เข้มให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันก่อนนะว่าไอ้กุ๊งกิ๊งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ นะญาติพี่เข้มก็เขาก็ตามหาเนาะเขาก็ดีนะเป็นคนที่ตามหาให้เรานะตามหากุ๊งกิ๊งให้เรา กุ๊งกิ๊งคืออะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่านะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันมียี่ห้อแบบกุยกุยอะไรพวกนี้นะครับ ใช่หรือเปล่านะกุ๊งกิ๊งของมันนะ หรือว่าจะเป็น อาหารสมัยนั้นมันก็มีอาหารไม่เยอะเนาะก็มี อาหารโปรดของพี่เข้มเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าตอนพี่เข้มเป็นเด็กนี่พี่เข้มชอบกินอะไร <laughs> พอโตมาพี่เข้มก็ยังแทบจะนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองอยากกินอะไร อาหารดิบพี่เข้มก็ไม่กิน อาหารเผ็ดพี่เข้มก็ไม่กิน ตอนเด็กๆนะโดยเฉพาะตอนเด็กๆเนี่ยให้นม กินนมไหม ไม่ค่อยกิน นะ ไม่ค่อยกินนมด้วยกินยากสุดๆขนาด อาหารประจำชาติของเด็กก็คือนม นะนมแม่นะแต่ว่าแม่พี่เข้มไม่ได้ให้นมนะครับแต่เป็น นมชง โตมาได้ยังไงไม่รู้ไม่ได้กินนมแม่เนี่ย <laughs> ดีนะไม่ตายนะ ไม่กิน นมก็ไม่กิน กินอะไรอีกอะ อะไรอะไรก็ไม่กินนะพี่เข้มอะกุ้งก็ไม่ค่อยกิน เพราะว่ามันต้องแกะแตงโม ก็ไม่กินเพราะมันต้องคายเมล็ดมันเยอะ อ้อยก็ไม่ถือเป็นอาหารอ้อยถือเป็นแบบเป็นของกินเล่นเป็น snack เคี้ยวๆแล้วก็คายก็อ้อยกินแต่ไม่ใช่อาหารไม่ใช่มื้อหลัก อะไรอีกอะที่แบบ พี่เข้มกิน อย่างข้าวผัดอเมริกันอย่างเงี้ยกิน เฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยพวกอาหารฝรั่งอาหารเด็กอะพี่เข้มจะกินอาหารเด็กนะครับ มันเลยมีมูลว่า ไอสิ่งที่ญาติเล่าเนี่ยเฮียอ้ำเล่า มันมีมูลมันมีความเป็นจริงมันน่าจะจริงนะครับเพราะว่า โตมาก็กินยาก ตอนเด็กๆกินยาก ไม่แปลกใจนะตอนแรกพี่เข้มก็ไม่เชื่อแต่มาคิดถึงพิจารณาถึงนิสัยตัวเองดูน่าจะจริง เฮียอ้ำก็หามานะครับอะไรบ้างแล้วที่พูดไปเมื่อกี้ไม่กินสักอย่าง ข้าวเอาไปผัดข้าวมาให้กินไม่กิน <laughs> ไม่กินสักอย่างเลยนะ อยากเล่นไหมไม่เล่น <laughs> นี่พี่เข้มไม่กล้าไปเล่าที่ไหนนะเรื่องเนี้ยว่าแบบ ถ้ามีใครมาถามว่าอยากกินอะไรนี้โหอ่านใจพี่เข้มยากพี่เข้มยังไม่รู้ใจตัวเองเลยว่าอยากกินอะไร นะถ้าไม่รอหิวจะจัดจริงๆอันนั้นก็ไม่กินอันนี้ก็ไม่กินนะครับ สรุปคือ ไอ้กุ๊งกิ๊งที่ว่าเนี่ยญาติพี่เข้มเขาก็เฉลยนะเฮียอ้ำเขาก็เฉลย กุ๊งกิ๊งก็คือ ไอ้มอลสกัดอะไอ้ที่มันเป็นรสช็อกโกแลตน่ะมันมีอยู่2ยี่ห้อดังๆยี่ห้อสีแดงกับยี่ห้อสีเขียว พี่เข้มขอไม่พูดชื่อยี่ห้อนะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้เรานะครับ อันนั้นนะคือกุ้งกิ้งของพี่เข้มนะ <laughs> สมัยน้องเข้มนะสมัยเป็นเด็กนะ อันนั้นก็คือน้องเข้มจะกินกุ้งกิ้งนะครับ ก็คือกินยากมากนะครับ โตมาไอ้นั่นน่ะก๋วยเตี๋ยวที่มันแบบ ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เขาทุบ กระดูกอะ แล้วกระดูกมันจะเป็นแบบนึกออกไหม แหลมๆอะ มันทิ่มปากพี่เข้มไม่รู้ว่าคนอื่นเขากินไปได้ยังไงปลาก็ไม่กิน กินยากมากคือโตมาแล้วเราก็ยังติดนิสัยความกินยากอยู่ นะก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้ที่ญาติพี่เข้มมาเล่า มันต้องเป็นเรื่องจริงแต่พี่เข้มจำไม่ได้แล้วว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่เข้ม เรียกว่า กินยากขนาดเนี้ยจริงหรือเปล่านะครับแต่พิจารณาดูน่าจะจริง <laughs> ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วเพื่อนๆล่ะถ้าเกิดว่าแบบ เด็กอนุบาลนะแล้วเพื่อนๆต้องเลี้ยงอ่ะ แล้วเขาเป็นเด็กอนุบาลเขาทำอะไรไม่ได้ <laughs> เพื่อนๆจะเอาอะไรให้เขากินนะหรือเพื่อนๆจะประหลอกเขาด้วยวิธีอื่นหรือเพื่อนๆไม่ถนัดเลี้ยงเด็กก็คือแบบอย่ามาอย่างนี้ฉันจะด่ามันเลยอะไรอย่างนี้ก็ ลองคอมเมนต์กันดู <laughs> แล้วเพื่อนๆคนไหนเดาถูกบ้างนะว่าไอ้กุ๊งกิ๊งของพี่เข้มเนี่ยมันคือ อะไรอะผงมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต นะรสช็อกโกแลตรสโกโก้พวกเนี้ยนะครับ มีใครเดาถูกบ้างไหมนะอย่าลืมแบบว่า เล่าสู่กันฟัง นะครับ หรือว่าตอนเด็กๆเนี่ยใครมีวีรกรรมกินอะไรยากๆก็ลอง เรียกว่าอะไรอะลองแบบลองคอมเมนต์กันดูนะครับ นี่คือ วีรกรรมของพี่เข้มสมัยเด็กนะโตมาก็ยังกินยากอยู่นะครับก็เลยหาแบบ หาคนถูกใจยากอ่ะ เพราะคนที่ถูกใจนี่คือเขาต้องเข้าใจเราอ่ะ เข้าใจในที่นี้ไม่ได้แปลว่าให้เขามาตามใจเรานะให้ไปหากุ้งกิ้งมาให้เรากินเนี่ยก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะแต่ว่า อย่างน้อยอ่ะถ้าเราเรื่องเยอะอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งโมโหกันนะ อย่าเพิ่งโมโหกันคือเธอจะกินอะไรเธอก็กินไปแต่เรา เป็นคนประมาณเนี้ย เธออยากกินอะไรเธอกินไปเลยเธอไม่ต้องมาห่วงเราและเธอไม่ต้องมาห่วงว่าเราจะอดตายเพราะถ้าเราหิวเนี่ยเราเดินไปกินอะไรเราก็กินนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็กินนะ หมอเราก็กินนะ เพียงแต่ว่าอาหารที่ไม่ชอบเราอาจจะกินได้นะครับแต่ว่ากินได้น้อยนะครับ จะว่าไปโตมาพี่เข้มก็ยังกินได้น้อยนะอาหารอะไรบ้างที่เพื่อนๆไม่กิน อาหารแปลกๆสัตว์ประหลาดอ่ะพี่เข้มไม่กิน พวกแบบพี่เข้มเคยไปเรียน เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับกับอาจารย์ที่เป็นหมอพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเอาไอ้นั่นมาให้กิน ไอ้ตัวที่มันพองลมอ่ะกบอ่ะคางคกอ่ะ ที่มันพองลมได้นึกออกไหมเอามาทอดเอามาให้กิน พี่เข้มกินไม่ลง หนูนาเงี้ยเห็นเขากินกันเฮ้ยพี่เข้มไม่กิน เขากินอะไรกันอ่ะแล้วก็ไก่นาพี่เข้มก็ไม่กินไม่เคยกินแต่ถ้าเอาเนื้ออะไรแปลกๆมาให้กินแล้วพี่เข้มไม่รู้ว่ามันคืออะไรพี่เข้มอาจจะกินได้แต่ถ้ามันมาเป็นตัวเป็นตัวอย่างเงี้ยคางคกวันนั้นพี่เข้มก็กินนะ แต่รู้สึกว่านั้นจะไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่เข้มกินคางคกนะ กินยากสุดๆนะครับ ใครมีวีรกรรมอะไรก็มาเล่านะถ้าใครมีแบบชีวิตวัยเด็กก็มาเล่าได้นะครับหรือใครรู้สึกว่าฉันไม่ชอบพี่เข้มเลยนิสัยแบบนี้นะเอาเรื่องนี้มายังจะมาเล่าอีกนะครับเลิกติดตามอย่าเพิ่งเลิกติดตามนะอย่าเพิ่งกดเลิกติดตามติดตามมันก่อนนะครับยังมีคลิปอื่นๆที่มันจะลงใจกว่านี้นะครับคลิปนี้เอามาเล่าขำๆเฉยๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าคนฟังจะเครียดหรือเปล่านะโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอตัวไปกินกุ๊งกิ๊งก่อน แล้วเจอกันครับสวัสดีด้วย